แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวกีฬาต้านยาเสพติดค่ะ ซึ่งอบต.วังธงได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีมอบรางวัลตู้เย็นให้กับชาวบ้านที่ทำถังขยะเปียกในบ้านด้วยค่ะ โดยเมื่อเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที วันที่ 31 ธันวาคม 2565 นายชาตรี บุญมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาประชาชนตำบลวังธงต้านยาเสพติด ประจำปี 2566 ที่สนามโรงเรียนบ้านเวียงตั้ง คำวรรณประชานุกูล อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีนายวิชาญ ธัญพัฒกุล นายก อบต. วังธง ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกล่าวรายงาน โดยมีนางมยุรี ยาวิชัย สมาชิก อบจ. แพร่เขต 3 นายสาโรจน์ ศุภศิริ อดีตประธานสภา อบจ. แพร่ นายสุภวัฒน์ ศุภศิริ นายกเทศมนตรีตำบลป่าแมต นายนวรัตน์ คณะนัย ตัวแทนหมออุ๋ย นายแพทย์นิยม วิวรรธนดิฐกุล สส.ระบบบัญชีรายชื่อจังหวัดแพร่ และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ ซึ่งนายวิราชได้กล่าวรายงานว่าการแข่งขันกีฬาในวันนี้ทาง อบต. วังธงได้อนุมัติงบประมาณโครงการการแข่งขันกีฬาประชาชนตำบลวังธงต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2566 เป็นจำนวนเงิน 170,000 บาท เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย ส่งเสริมสุขภาพ พร้อมทั้งผนึกกำลังกันในการต่อต้านยาเสพติด และสร้างกระแสให้ประชาชนได้ตระหนักเห็นโทษ พิษภัย และผลกระทบของยาเสพติดที่เกิดขึ้นค่ะ เพื่อจะทำให้ตำบลวังธงและพื้นที่ใกล้เคียงปลอดภัยจากยาเสพติด ซึ่งในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้มีพี่น้องประชาชนในตำบลวังธงเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 6 หมู่บ้าน 6 กลุ่มสีค่ะ โดยมีขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ การแข่งขันกีฬาแบ่งออกเป็นทั้งหมด 23 รายการ โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคณะผู้บริหาร สมาชิก อบต. วังธง ข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง อบต. วังธง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำทุกหมู่บ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเวียงตั้ง ให้ใช้สถานที่จัดการแข่งขัน โรงเรียนลองวิทยาให้ความอนุเคราะห์วงดุริยางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเวียงธง สนับสนุนเวชภัณฑ์และบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านค่ะ ซึ่งการแข่งขันในวันนี้มีความพิเศษคือนายวิราช นายก อบต. วังธง และ สจ. มยุรี ได้นำตู้เย็นสองเครื่องมาเป็นของรางวัลให้กับชาวบ้านที่ทำถังขยะเปียกในบริเวณบ้าน เพื่อลดโลกร้อน และเป็นการกำจัดขยะได้อีกหนึ่งทางค่ะ โดยมีนายชาตรี บุญมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ จับสลาก ปรากฏว่าผู้โชคดีคือสิบเอกณรงค์รัตน์ นันทเสรี ชาวบ้านหมู่ที่ 4 ตำบลวังธง ได้รางวัลตู้เย็นหนึ่งเครื่อง และนอกจากนั้นยังมีของขวัญปีใหม่ให้กับชาวตำบลวังธง โดยมีผู้อุปการะคุณต่างๆ นำของรางวัลมาร่วมมอบให้กับผู้โชคดีที่จับรางวัลในระหว่างการจัดการแข่งขันกีฬาด้วยค่ะ เป็นการสร้างความสุขให้กับชาวตำบลวังธงที่ไม่ได้มีการจัดงานรื่นเริงมาหลายปีอีกด้วยค่ะ
บ้านเวียงตังหมู่ที่ 5ได้ที่หนึ่งอันนี้ก็คุณเสถียรนะครับ หรือว่าปอดันเทียนนะครับ ปัจจุบันนี้อายุจะเข้าเลขอันนี้นู้ ไปยังมาใจแล้วก็ฟังไปเนี่ย บ้านเวียงตังหมู่ที่ 5โอ้อันนี้นู้ สมัยก่อนว่าห้องมาแท้
หนึ่งสอง ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังทอง
เป็นที่พรน่ะ ที่พร เอา เราละครั้งตี บุญหลอง บุญหลองหนองบุญหลอง ปัจจัยเอานักมวยปวดเฮ้ยนักมวยมันยิงแม่มโก้นึง ไม่ดีกันแต่นะ ก็สอนรุ่งละวีสิทธิพรมแดน ผู้แดนขู่ถึงวันอ่ะ แล้วก็สัญญาวัน
หลานบ้านเฮางามทุกคนเลยนะเจ้า
ขอจังหวะให้ดำไม่เยอะจุงครับ
ขอเสียงปรบมือเลยเจ้า ตามด้วยป้ายตัวหนึ่งนะเจ้า
ถุงหิ้วที่เหลือใจนะครับเสียกักก็เป็นกระสอบนะครับ
คิ้ว ถ้ามีขบวนดอกไม้เนี่ยเจ้าเป็นดอกไม้รีไซเคิล ทำมาจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ครับดอกไม้รีไซเคิลนี่
ในหมู่บ้านของเขาอ่ะ แยกขยะนะเจ้าเป็นขยะตีเศษอาหารงาฟ้าพินาเลของเขานะเจ้าเป็นจุดที่รีไซเคิลมาจาก ของที่ใจแล้วหมดนะเจ้าราตีนะเจ้า ทำมาจากถุงปุ๋ย ทำมาจากสวยงามเนาะ เป็นราตียาวเหมือนกันนะเจ้า กับส่วนกระโปรงอ่ะอกเนี่ยกำมะยามาจากสแลมดำเนี่ยเจ้า <laughs> สแลมดำยามาจาก
เสียกันฝนนะครับ
เสื้อกันฝนนะเจ้าโพงนี่แหละเจ้าทำสแลมสีฟ้านะเจ้า
แล้วครับขบวนแดนเซอร์ของเขา ทุกคู่นะ
พานบุกเป็นน้องนิ้นกับน้อง ถือพานบุกโดยน้องพลอย นะครับวันนี้หมูซีเขาจัดเต็มเข้าแถวเลี้ยงกันมายังงามซ้อมกันเจนะครับก็จะได้เข้ากันเพียๆจะได้ ติดตามมาด้วย มาวันนี้มูซี่ของเราได้เป็นขบวนแรกเมื่อเดือนธันวา 2562 ในนครอู่ฮั่นเมืองหลวงของมณฑลหูเป่ยประเทศจีนนะครับเดิมชื่อว่าไวรัสอู่ฮั่น ต่อมาองค์กรอนามัยโลกได้เปลี่ยนชื่อว่า ไวรัสที่เรียกว่าโควิดนะครับ ประเทศไทยเขาติดเชื้อครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 มกราคม อันนี้เขาจะย่าเขาบอกว่าวุ่นวาย ตื่นเต้นตื่นตระหนกย่าคือบ้านเขา แปลว่า
โอ้ย ผีนะ มา
ติ๊กเดี๋ยวรอกำ
เมื่อนานเขามาปะกันเนาะ
เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวพี่
วันนี้ก็เปิดได้หรอ เอาแก้วเดียวกันเลยกินกัน
ไปกว่ามันโควิดนะ
บอกว่าโควิดแล้วนะ กรุงเทพมาเลยเจ้า
นี่แหละครับมันเป็น
เปรี้ยวปากแม่แก้มนะแม่แม่แก้มเนาะ
ติดบติดโอ้แพรลีเป็นแท้กัน
เดี๋ยวก่อน
มาบ้านเขาเนี่ยบกหัว
แก้วเดียวกัน
บกหัว บกิมีอย่างเกิดขึ้น
โอ้เดี๋ยวแม่ไม่ได้ยินเสียงค้านะแม่
มีการอสมจะเข้าไปเคาะ ประตูบ้านให้คำแนะนำ หมู่เขาก็ต้อง
ครับ มึงมีอากาศอย่างพ่องอีก
เรากูว่าแล้ว
เอ๊ะกูว่าแล้วที่สองคนมันจะมาติดเขาแน่ๆเลยอะ
กูบอกแล้วว่าบติดบติดกินเหล้าแก้วเดียวกันแถม
ห้องสอบมาแต้มมาก่อนเด้อ
คุยตำบลนะครับปีนี้เปิดกันเลยได้มีดพิชิตโควิด 2019 นะครับ มึงไปกินเหล้าแก้วเดียวกันแตกบึ้งบึ้งเลย ไปกักตัว14ตู้ เริ่มใหม่ครับ
ฉันต้องการวัคซีนเพื่อให้รอดจะมีหนทาง ไฟเซอร์ อะไรดีนะฉีดยาเข็มนิดอย่าคิดนาน เคยคิดเคยจัดไว้รุ่นติดตามหอยอ้อมกอด ฉันต้องการให้
หมู่3นะครับ จะเป็นป้ายนะครับ รณรงค์เกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดนะครับ ถ้าตกใต้อำนาจยาเสพเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับแกจะนะ
ดีนะเจ้าของคุก
แต่การต่อไปเป็นชนิดของยาเสพติดนะครับ ต่างๆ ป้ายรณรงค์นะครับ
ขบวนได้ไปได้น้อยนะเจ้า
และ แขกผู้มีเกียรติ ทุกท่าน กระผม นายวิราช ธัญพัฒน์กุล นายกองค์ ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลวังธง ได้อนุมัติงบประมาณ โครงการแข่งขันกีฬา พิษภัยผลกระทบของยาเสพติดที่เกิดในการโรงเรียนเวียงตั้งให้ใช้สถานที่ในการแข่งขัน
สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ท่านมยุรียาวิชัย ท่าน คณะผู้บริหารสมาชิกสภา ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา ประชาชนตำบลวังธงต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2566 ในวันนี้ ต้องถือว่าการใช้กีฬาขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา และก็มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแคล้วคลาดพยันตราย และคิดสิ่งหวังสิ่งใดดีงามคิดสิ่งหวังสิ่งใดที่จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง มั่งมีสีสุขก็ขอให้สำเร็จครับ
นารีรัตน์จังหวัดแพร่ ผลงานการแข่งขันกีฬา 1 เหรียญทองในการเทควันโดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยพุทธศักราช 2562 1
จะทำการแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬา
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
High crowd BKK yeah 我的 D sipping low key C แดนอยู่กับที่แค่ L เธอขยี้ M M P B double E เชิญอยู่ในคลับยืนหนึ่งในปัตตภีเอาแรกก็เอามาเที่ยวตอนไนตี้ everywhere โยกไปกับพี่ บีเข้ากับที่ปลุกความเซ็กซี่ตอนเธอออกไปตี baby คุยกับฉันแล้วเธอ
Money on my ass, do you want me so long? I will make it back เธอก็จะไม่หันมามองให้พี่สอนไหมคะไอ้เจ้าโตน้อง Party with the baddie or Versace on the night กินจองคิงคองเธอละเบสกับซิงซอง
สวยงามมากนะ
ค่ะ
ดีๆเด้อ เอาไประดับโลก ต้องฝึกหนักๆนะลูกนะ จะได้เป็นระดับโลก
นี้นะคะ
โอ้ยเดี๋ยวลง
แตนแตนแตน
ลงรับ ดูมูซี
รายชื่อที่นะคะท่าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท่านสิบเอกณรงค์รัตน์นันทเสน
ขอบคุณมากครับ
ถ่ายภาพค่ะ
ครับ นะครับหนึ่งสอง
กดไลค์หนึ่งไลค์ครับ
กดไลค์กดไลค์ให้นายกหน่อย ตู้เย็นนายกนี่
เป็นหม้อข้าว
เป็นหม้อหุงข้าวนะคะ
แบกคนเดียวนะ แบกคนเดียวนะแล้วก็เดินมาคนเดียว
เจ้า อันนี้ได้ถามก่อนว่า เดี๋ยวก่อน นะเจ้าจักได้ เป็นพนักงานของอบต.วังธงนะเจ้า เป็นนะเจ้าถามว่าสละสิทธิ์หรือไม่เจ้า พิสูจน์ค่ะ ผู้ที่สามเจ้าเลยค่ะ นักต่อสู้เจ้า เจ้า
น้อยน้อยมันก็เอาหน้ากากลงนะลูกบ่หันนะ
ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่สุขุมนะคะเองนะเจ้าเอาไทยถามหน่อยกันขอเชิญเจ้า จะขอขอบคุณท่าน
โอเค ต่อไปรายการต่อ
ยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด ตอนที่เธอส่งมา ฉันก็แทบจะบ้า รู้ไหมฉันจะ ชอบแบบนี้ก็ชอบเธอแบบนี้ชอบแบบ
สีเขียวไม่แตก สีส้มแตก สีเขียวได้หนึ่ง